วันนี้ฝนตกจ้า บนเขาบนเขาหิมะหล่นนะคะ ดูสิอากาศเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ ดูอากาศสิ เห็นไหม เห็นไหมมีหมอกแต่บนยอดเขานี่มีหิมะเต็มเลยนะ นี่ พอดีว่าตรงนี้เขากำลังทำเอ่อสถารางรถไฟใหม่หรือให้วิ่งรถไฟให้เร็วขึ้น เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมจ๊ะ หมอกลงหิมะข้างบนนู้นนะ ยอดเขามีแต่หิมะนะคะเพื่อนๆ ดูสิ สวยไหม เป็นไงคะฝนตกนะ เป็นหมีหน่อยวันนี้ วันนี้น้องอ้ำเป็นหมี <laughs> เป็นหมี แต่ว่าฝนตกไม่มากเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลย ตอนนี้นะคะเรามาดื่ม aperitif กันที่บาร์นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินข้าวบ้านลุงรีเวียวนะคะ กับพี่ปุ๋ยและ family นะคะ ก็นานๆจะมาเจอกัน Tanto tempo che non ci vediamo เนาะก็นานๆมาเจอกันก็ดีใจมากเลยนะ แล้วก็นี่บาร์แล้วก็ Market Village นะคะเลิศมากเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะเขาปิดครึ่งวันนะบาร์ที่เนี่ยอ้ำก็เลยดื่ม aperitif ลุงวันนี้ลุง offer ลุงเลี้ยงนะคะ แต่ว่าอยากจะโชว์ว่าโอ้ยเห็นภูเขาแล้วคิดถึง คิดถึง คิดถึงป้านิดที่อยู่บนฟ้านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ป้านิดทำให้เราไม่ได้มาเจอกันได้มาอยู่เป็น family กันนะคะ นี่ มี chiesa piccola นะคะ อุ้ย aperto ด้วยแหละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู อ่า ที่นี่มีristorante แล้วก็ อ่า เป็นอะไรนะ เป็นบาร์ไหมหรือว่าที่พักผ่อนด้วยก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่าโอเคมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลย นี่ดูสิดูสิคนยืนกันเต็มเลยสงสัยมากินอาหารเที่ยง Merry Christmas นะคะ Merry Christmas จริง ๆ เลย นี่วิวแจ่มมากเลยไหมคะไปเดี๋ยวเราจะข้ามถนนนะ แล้วเข้าไปในบาร์แล้วเข้าไปในวัดกัน ดูสิว่าที่วัดมีอะไรบ้าง ไม่เคยเข้าเลยนะวัดเนี้ย โอ้สวยมากเลย สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ สวยมากๆเลย โอ้ยขอบคุณพระเจ้าสวยมากๆเลยค่ะ วัดเก่าโบราณเล็กๆ ดูสิ สวยมากๆเลย เห็นไหมเห็นไหม ปิดถนนด้วยนะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ มีบันไดสำหรับร้องเพลงนะ สำหรับอ่าใช่ใช่เอาไว้ร้องเพลง นักดนตรี นะคะ เมื่อคืนนี้อ้ำไม่ได้มาไม่ได้มาเอ่อ สวดมนต์ที่นี่นะคะ หรืออธิษฐานภาวนาที่นี่ แต่ว่าวันนี้พอดีเขาเปิดไง เนี่ยเก่ามากเลยนะ ดูสิเขาเรียกว่า Cappella Cappella di San Rocco นะคะ Sedici Agosto แต่ว่าเปิดตั้งแต่นี่ Cappello นี่คะมีตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง โอ้ย เป็นอะไรที่ เป็น storico มากเลยนะคะเพื่อนๆ อืม Cappello สวยนะ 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 โอเคค่ะเพื่อนๆ Merry Christmas นะคะ ย้อนหลังย้อนหลังย้อนหลังแต่ Happy New Year ด้วย ฝากสวัสดี Happy New Year ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลย ขอบคุณนะคะ ยังไงก็ฝากอธิษฐานกันนะคะสำหรับปีใหม่อธิษฐานกันเยอะๆ จะได้มีความสุขพระเจ้าจะได้อวยพระพรนะคะ ก็ bye bye กันกับ Cappella San Rocco นะคะ